สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ CEO Vision Plus นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเลยครับ
ครับวันนี้เลยต้องขอรบกวนอาจารย์ช่วยเจาะลึกนิดนึงนะฮะว่าเมืองเมืองนี้มองข้ามไปปุ๊บโอ้โหมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสะดุดตามากเลยทีเดียว แล้วก็ทราบมาว่าที่นี่รวมสารพัดทุนที่เป็นสีเทาเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมคือต้องเรียนว่า เมียวดีเนี่ยมันเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษที่ค่อนข้างจะพิเศษจริงๆอะนะครับเพราะว่า
พิเศษจริง
ครับก็เรียนว่าคืออย่างนี้คือเมียวดีเนี่ยมันเป็นด่านชายแดนที่ระหว่างไทยกับ เมียนมาก็คือเมียวดีกับแม่สอดนะครับแล้วมันเป็นเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเมียนมาก็ว่าได้หลังจากที่โดน
ๆครับอาจารย์
sanction ไปนะครับ
อืม
เพราะว่า เมียวดีเนี่ยช่องทางที่ทำการค้าระหว่างประเทศที่เหลืออยู่ของประเทศเมียนมาเนี่ยเมียวดีนี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับหลังจากที่ทางเหนือเนี่ยก็คือที่ทางฝั่งของมูเจนะครับมูเจที่รุ่ยลี่เนี่ย ตรงนั้น ชะงักไป
ครับ
นะครับก็คือจีนกับเมียนมาชะงักไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเมียวดีจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าในบทบาทสำคัญนี้ก็ใช่ว่าจะถูกต้องตามกฎหมายนะฮะยังมีหลายๆอย่างที่ซ้อนไปซ้อนมาอาจารย์นะเอาอย่างนี้ก่อนเมียวดีเนี่ยณวันเวลาอดีตและปัจจุบันเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของใครครับอาจารย์นะ
<laughs> ใช่ ณวันนี้ก็คือ ผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดต้องยอมรับว่าอุชิตูเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าของกองกำลังBGF
อืม
นะครับก็คือBorder
ครับ
Guard Force เนี่ย ท่านมี อิทธิพลสูงสุดในนั้นนะฮะแล้วก็ท่านเองก็เป็นผู้ที่ ให้สัมปทานกับทางฝั่ง ทุนสีเทาในยุคของ ที่ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยได้ปราบปราม
ครับ
ทุนสีเทาที่เมืองสีหนุวิลนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เลย สถานที่ที่ทางฝั่งทุนสีเทาเขามอง จับตามองเนี่ยแล้วก็คิดว่ามันจะง่ายต่อการที่ทาง คนจีนก็ดีหรือว่า คนต่างชาติก็ดีเนี่ยที่จะเข้าไปทำงานหรือว่าเข้าไป ดำเนินธุรกิจในนั้นเนี่ยนะครับที่ดีที่สุดก็คือ ที่เมียวดี
ครับ
นะครับแล้วก็ เมียวจริงๆอ่ะเมืองที่เป็นเมืองสำคัญของเมียวดีก็คือเชโกกูที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ
อืม ครับผม
เชโกกูนี่ก็ประมาณสัก6-7 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทาง อุชิตูตอนนั้นท่านยังเป็น ผู้นำของBGF อยู่
ครับ
ท่านได้ปล่อยให้สัมปทานกับทางทุนจีนสีเทาไป
อืม
บางส่วนนะครับ
ครับอาจารย์
แล้วก็ต้องเรียนว่างานนี้ก็คือยกฐานกลับมาที่เมียวดีนะครับจากที่สีหนุวิล เพราะช่วงนั้นทางรัฐบาลจีนก็ได้ร้องขอ ไปที่ท่าน สมเด็จฮุนเซนให้ช่วยจัดการกลุ่มนี้หน่อยเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยหลอกลวงเอาคนจีนเข้ามานะครับมันมีความ ผิดปกติเยอะแยะนะครับในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าทางท่านสมเด็จฮุนเซนก็ได้จัดการอย่าง เด็ดขาดนะครับแล้วก็มีการจับส่งไปกลับไปที่ประเทศจีนค่อนข้างจะเยอะ
อ่า ครับ
ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็เลย ข้ามมาอยู่ที่ชเวโกโก โดยการที่หัวหน้าของเขาเนี่ยมาติดต่อกับทางอุชิตู
อืม
ซึ่งอุชิตูเนี่ยเป็นตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าของ BGF อย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ครับอาจารย์
ท่านก็เลยให้สัมปทาน
อ๋อ
นะให้สัมปทานก็เริ่มก่อสร้างกัน นะก็จริงๆมันไม่ได้อยู่ในเมียวดีนะครับมันเลยจากเมียวดีขึ้นไปสักประมาณสัก20กิโลเมตร
ครับ
นะ ขึ้นไปทางเหนือแล้วก็ตรงนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะเป็น เมืองใหม่เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมยังบอกว่ามันใหญ่กว่าอำเภอ แม่สายซึ่งได้ซ้ำไปนะครับแต่เนื้อที่นะครับ
ฮะ
แล้วก็แต่ว่า ตึกรามบ้านช่องที่เขาก่อสร้างก็ค่อนข้างจะ เป็น complex เนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วร้านอาหารนะทุกอย่างมีพร้อมหมดในนั้นนะครับ
โอ้
Entertainment Center ทุกอย่างมันพร้อมหมด
อ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นที่นั่นก็จะเป็นแหล่งรวมของสารพัดธุรกิจสีเทาแล้วก็สร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะข้ามฝั่งไปก็ถึงแล้ว
ครับ ใช่ครับ
<laughs> แบบนั้น
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์ฮะ
จริงเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยนะครับมันเว้าๆนะครับ
ครับ
เว้าแต่ว่าถ้าวิ่งจากภายในเนี่ย จากเมียวดีมันต้องอ้อมนิดนึงนะพออ้อมปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ระยะ
อืม
การนั่งรถจากทาง สะพานที่หนึ่งไปยังเมียวดีไปยังเชโกโกเนี่ย
ครับ
มันต้องอ้อมไกลนิดนึงมันต้องเลยขึ้นไปเกือบถึง เลยฐานทัพของ275ไปแล้วก็อ้อมด้านหลังของ275
อืม
นะครับตรงนั้นก็คือเกือบถึงนิคมอุตสาหกรรมของเมียวดี
ครับอาจารย์
นะครับก็จะมีทางวิ่งเข้าไป
ครับ
นะด้านขวามือแล้วก็ไปอ้อมมันก็ใช้เวลานิดหนึ่งก็ประมาณสัก20นาทีนะครับก็จะถึงเมืองนั้นครับ
อืม ครับ
ครับ
ที่เขาใช้คำนี้ว่าเป็นเขตปกครองพิเศษแล้วเขาจริงๆก็จะสลับกันไปมาใช่ไหมครับระหว่างกลุ่มของทหารที่ใคร เดี๋ยวทีมเดี๋ยวฝั่งนี้มาเดี๋ยวฝั่งนั้นไปก็สลับกันไปกันมาแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จริงๆ
อ่า
ท่านอุชิตุท่านก็เริ่มต้นตั้งแต่ เริ่มก่อสร้างก็ว่าได้นะครับก็อยู่ในการปกครองของท่านแล้วท่านก็ดูแลมาโดยตลอดนะครับแล้วก็
อืม
ท่านก็เป็นคนที่ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะตกติดอยู่ในกำมือของท่านนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ
พอทหาร เมียนมาโดนกระหน่ำตอน275ที่
ที่ผ่านมา
ทับแล้วก็หนีมาอยู่ที่ชายแดน ใต้สะพานสะพานสอง สะพานมิตรภาพแห่งที่สองของ ไทยเมียนมาเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์
พอตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ในวันที่ 23ก็มีการเจรจากัน
อืม
นะพอเจรจาปุ๊บก็ตกลงกันได้ก็จบก็ วันที่ 30 ก็วันที่ 27 28ก็ ทุกอย่างมันก็คลี่คลายไป
อืม
นะทุกอย่างมันก็เงียบสงบมาหลายวัน จนกระทั่งวันที่ 30 นี่ก็เปิดสะพานแห่งที่สองเรียบร้อย
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ในฝั่งของความขัดแย้งของแต่ละกลุ่มก็ว่ากันไปแต่ว่าสำหรับเราหันมามองเรื่องของด้านเศรษฐกิจชายแดนนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าจะว่าไปในพื้นที่แถบฝั่งตรงข้ามกับเราการค้าการขายชายแดนแถวๆนั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เราค้าขายกันเยอะมากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่แล้วก็ค้าขายอะไรกันนะครับอาจารย์
ครับ คือสินค้าที่จะข้ามพรมแดน ของไทยเมียนมาเนี่ย ต้องเรียนว่า 80% นะครับจากมูลค่าการค้า 800,000 ล้านต่อปีเนี่ย นะครับก็บางปีก็กระโดดขึ้นไปถึงล้านล้านนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
80% เนี่ยมันจะมาจากทางแม่สอดทั้งสิ้นนะครับ
อื ม
เพราะว่าแม่สอดเนี่ยมันก็ น่าจะสัก 70% นะครับที่เป็นการค้าชายแดนที่มาจากแม่สอดส่วนที่เหลืออีก
ครับอาจารย์
10% เนี่ยก็จะเป็น ประมาณว่าทางด่านชายแดนอื่นๆเช่นแม่สาย นะแล้วก็เพราะว่าเรียนอย่างหนึ่งว่าทำไมแม่สายเนี่ยมูลค่าการค้าจาก record ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะน้อยจริงๆก็คือว่าคนที่มาซื้อของที่แม่สายเนี่ยข้ามไปที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการค้าแบบtraditional มากกว่าก็คือ
ซื้อมาขายไป
ไม่มี record นะไม่มี record อะไรประมาณนี้ครับก็จะเยอะ
อ๋อ ครับ
ครับเพราะฉะนั้น ก็เลยมี ข้อถกเถียงว่าเอ๊ะทำไมการค้าน้อยจังนะครับแต่จริงๆก็ประมาณนั้นนะครับก็เรามองว่าความสำคัญจริงๆมันอยู่ที่แม่สอดกับเมียวดีเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการค้าการขายก็คือไม่ได้มีระบบระเบียบอะไรหรอกก็ซื้อกันมาขายกันไปทำอย่างนี้เรื่อยมาหลายสิบปีนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ครับมันเป็น ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น กงของพวกเราอะนะครับก็เริ่มต้นค้าขายกันในลักษณะอย่างนี้มาตลอดนะครับแล้วก็
อืมสมัย ครับ
มาพวกรุ่นพวกเราก็รุ่นคนหนุ่มคนสาวณวันนี้ก็ยังสืบทอดกันนะครับก็ยังเป็นประมาณนั้น
อืม
ครับ
ทีนี้พอเกิดการย้ายกลุ่มจากทางฝั่งของกัมพูชามาอยู่ที่เมียวดีแล้วกลุ่มทุนสีเทานี่ก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าแต่ละอย่างที่พวกเขาทำนี่เรียกว่าสูบเงินจากเหยื่อไปค่อนข้างที่จะเยอะมันส่งผลอะไรต่อการค้าการขายเศรษฐกิจชายแดนบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ อ่าใช่ครับ ก็ชายแดนก็มีอย่างเดียวที่เห็นนะครับก็คือว่า การ สนามบินเนี่ยเครื่องบินเนี่ย80%นี่เป็นคนจีนที่ข้ามไปที่นั่นนะเราจะเห็นว่าทำไมแม่สอดเวลานั้นเรานั่งเครื่องบินเนี่ย
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบินไปแม่สอดนี่มันแพงพอๆกับไปฮ่องกง นะแพงกับพอๆกับไปไต้หวันเลยทีเดียวนะครับไปกลับนี่
ครับ อืม
เรียกว่ามันแพงมากนะครับ
ฮะ
ก็เพราะว่าคนจีนนี่ขึ้นไปเยอะนะครับเพราะว่า low cost นี่เขาสามารถที่จะตั้งราคาตาม demand ของประชาชนได้นะของ passenger ได้
ครับอาจารย์
เพราะงั้นราคา ค่าตั๋วเครื่องบินจึงแพงมากนะครับแล้วก็ การซื้อขายนอกจากอาหารสดที่ได้จากทางฝั่งแม่สอดเนี่ยนะฮะก็
ฮะ
ที่ส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะนำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับจะเห็นว่าถ้าเราเข้าไปในเชโกโกเนี่ยนะ
ครับ
สินค้าที่ค้าขายกันอยู่ในเชโกโกจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าจีนซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะนำเข้าไปได้จากทางฝั่งของ
อืม
จีนโดยตรงนะครับแล้วก็
ครับ
สินค้าจีนก็เยอะสินค้าไทย ในเชโกโกนี่น้อยมากนะครับสินค้า
อ๋อ
อุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ย
ฮะ
จะมีแต่บริโภคที่เป็นของสดที่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัย
อืม
แม่สอดเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นสินค้า
อืม
บริโภคที่เป็นของแห้งเนี่ยโอ้เขานำเข้าจากเมืองจีนทั้งนั้นแหละครับเพราะเดี๋ยวนี้มันออนไลน์นะครับมันง่ายนะซื้อขายออนไลน์มันง่ายนะฮะและการส่งการซื้อจากประเทศจีนเนี่ยมันส่งถึงที่นะครับมันสามารถที่ไปทุกทางช่องทางอยู่แล้วนะ
สบายเลย ครับ อ่า
เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราสั่งสินค้าจากเมืองจีนเนี่ยมันแค่ประมาณไม่เกิน7 วันก็ถึงมือแล้ว
ฮะอาจารย์
นะครับ
โอ้
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับมันถึงบอกว่ามันถ้าถามว่าเชโกโกแล้วมันยุ่งเกี่ยวอะไรกับการค้าระหว่างประเทศของไทยหรือไม่มันแทบจะไม่เห็น นะครับแทบจะไม่เห็นแต่ว่าก็มีอย่างเดียวก็คือว่าเนื้อสดเขาจะต้องซื้อจากเราผักเราก็ซื้อจากเราบ้างบางส่วนก็ซื้อที่เมียวดีบ้างอะไรเงี้ยนะมันก็ประมาณนั้น
อืม ครับ มูลค่าก็ไม่ได้เยอะนะครับอาจารย์เท่าที่ฟังดู
ครับ ถ้าเชโกโกนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าการค้า ที่เข้าตรงจากทาง ประเทศไทยสู่ย่างกุ้งหรือว่าสู่ตลาดเมียนมาเนี่ย
ฮะ ฮะ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากทางเมียนมามาสู่ไทย
ครับ
นะครับ ก็ มีมูลค่ามหาศาลนะที่มาจากตรงนั้นเพราะว่า มันเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดแล้วก็ใกล้ที่สุด
ครับ
นะเพราะจากย่างกุ้งมาที่เมียวดีเนี่ยมันแค่ 6-7 ชั่วโมงก็ถึงแล้วเพราะมันแค่500กิโลเมตร
อ่า
นะครับแล้วก็ถนนก็ เหลืออยู่ไม่ช่วงพระอานมาถึงเกาะกะเล็กแค่นั้นนะที่ยังเป็นถนนที่ยังเป็นเก่าๆอยู่นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยเป็นถนนใหม่หมดแล้วครับ
อืม ครับอาจารย์
อย่างเมียวดีไปเกาะกะเล็กเนี่ยมันแค่45นาทีก็ถึงแล้ว
ครับ
นะครับจากเดิมนี่มันต้องใช้เวลาเป็นวันนะ
อืม
หรือจากเกาะกะเล็กเข้าไปพระอานเนี่ย เมื่อก่อนนี้มันก็ใช้เวลาก็เกือบจะวันนะแต่นี้มันวิ่งกันแค่3ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
โอ้โห
แล้วจากพระอานเนี่ยไปจนถึง ย่างกุ้งเนี่ย
ฮะ
ก็ประมาณสัก2-3ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับเพราะงั้นนี่มันใกล้มากนะครับเดี๋ยวนี้ มันตรงนั้นมันเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดแล้วก็ใกล้ที่สุดแล้วก็
สะดวก
ด่านศุลกากรทั้งของไทยเราก็มีความพร้อมนะแล้วก็การตรวจ นับหรือว่าเช็คต่างๆ checkpoint ของเราก็พร้อมหมดนะครับถนนเราจะเห็นว่าถนนจากแม่สอดเข้ามายังกรุงเทพมหานครเนี่ยเมื่อก่อนเราไปแม่สอดนี่ยากมาก
อา
คุณวิชัยจำได้ไหมครับว่าเมื่อก่อนนี้ยังมีเนินพิศวงอยู่ที่
อ๋อ
ระหว่างแม่สอด
อาอาฮะฮะอาจารย์ครับ
<laughs> แม่สอดยังมีเนินพิศวงเดี๋ยวนี้หาเนินพิศวงไม่เจอแล้วครับ
ไม่เจอแล้วอ๋อ
เพราะมันเป็นถนนเมื่อก่อนมันเป็น2เลนเดี๋ยวนี้มันเป็นไปกลับ4เลนนะครับแล้วก็สวยงามแล้วก็ถนนดีนะจาก
อือฮึ
จังหวัดตราดไปที่แม่สอดเมื่อก่อนมัน90กว่ากิโลเมตรเนี่ย
ฮะ
มันก็ ตอนนี้มันก็ล่นลงมานิดนึงนะย่อลงมานิดนึงไม่เยอะแต่ว่า
อ๋อ
ด้วยความเป็นจริงแล้วก็คือมันวิ่งได้เร็วขึ้นเพราะว่าถนนมันดีมากนะครับ
สะดวกกว่า อื ม ครับ
ถนนนี่4เลนวิ่งโอ้สบายนะครับแล้วก็บางช่วงก็เป็น3เลนก็คือว่าเวลาขึ้นเขาก็
อ๋อต้องเบียดกัน
ขาขึ้นก็ 2เลนขาลงก็1เลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอาจารย์ โอ้
มันดีมากนะครับมันสวยงามมากเพราะงั้นการค้าระหว่างประเทศของไทยกับเมียนมาเนี่ยถึงใช้เส้นทางตรงนี้เยอะนะครับแล้วก็รถ
ครับ อืม
บรรทุกเนี่ยไปกันนะวันวันหนึ่งข้ามแดนกันหลายร้อยคัน
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยหลายร้อยพ่วงไม่ใช่หลายร้อยคัน
อืมเป็นพ่วงนะส่วนใหญ่เป็นพ่วงกัน
นะ พ่วงครับเป็นพ่วงส่วนใหญ่จะเป็นรถพ่วงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะงั้นพอข้ามไปถึงแม่สอดปุ๊บก็สองพ่วงเท่ากับ3คันรถของเมียนมาเพราะว่ารถเมียนมาจะเป็นรถใหญ่
อ๋อ ฮะ
นะรถ24ล้อนะครับไม่ใช่รถ10ล้อนะครับเพราะงั้น
อ๋อ ครับอาจารย์
รถใหญ่รถพ่วงของเขาไอ้รถของเขาหนึ่งคันเนี่ย
ครับ
เท่ากับว่ารถพ่วงเนี่ยประมาณ ประมาณสักคันครึ่งนะประมาณ
ครั้งครึ่งสองคันใหญ่มาก ทีนี้พอฟังอาจารย์เล่าเราเห็นภาพเลยนะครับว่าการค้าชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยได้รับการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆณวันหนึ่งถ้าหากว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเขา
ใหญ่มาก
สิ้นสุดสงครามนะครับแล้วเขารวมตัวกันได้อยู่กันอย่างลงตัวเนี่ยมันก็คงจะขยายเศรษฐกิจทางด้านชายแดนเพิ่มมากขึ้นแต่ณวันนี้
ใช่ครับใช่
อาจารย์ครับพอเมียวดีกลายมาเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่ทางแต่ละฝ่ายก็ต้องพยายามที่จะเข้าครองพื้นที่ให้ได้แล้วก็ในเมืองนี้ก็ยังเป็นแหล่งทุนนะฮะให้กับไอ้บางกลุ่มอีกด้วย ทางจีนเอง
คือต้องแยกนะฮะ
ครับอาจารย์
คุณวิชัยครับผมเรียนอย่างนี้ ต้องแยกระหว่างการค้ากับไอ้ทุนสีเทาหรือว่าการทำธุรกิจที่มันผิดกฎหมายทั้งหลายแหละ
ครับอาจารย์
เพราะเราต้องยอมรับนะวัฒนธรรมของเขานะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเพราะประเทศเมียนมาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ชายแดนเนี่ยเขาจะอนุญาตให้มีการตั้งคาสิโนเกิดขึ้น
อ่า
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดจากผลประโยชน์ที่ตกถึงกลุ่มชนชาติพันธุ์
ครับ
นะเพราะรัฐบาลเองก็พยายามที่จะให้ชนชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยดูแลตนเองนะแล้วส่วนที่เหลือก็ส่งเข้า ส่วนกลางบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเนี่ย
อ่า ครับอาจารย์
ตรงนั้นมันเริ่มตั้งแต่ยุคของท่านเต็งเส่งแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มันทำให้ณวันนี้นะมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะมันก็มา10 กว่าปี20 ปีนะเราก็เห็นกันอยู่นะครับเพราะงั้นเราถ้าเราอย่าไปมองภาพตรงนั้นแล้วเรา ตัดภาพมาที่การค้า
อืม
ระหว่างไทยกับเมียนมานะตรงนั้นมันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าความสำคัญระหว่างเมียนมากับไทยเนี่ยมันก็ยังไงมันก็ต้อง
ครับ
เพราะชายแดนมันติดกันนะ
นะมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
คุณวิชัย 2,400 กว่ากิโลเมตรนี่มันยังไงมันต้องพึ่งพาอาศัยกันเพราะงั้นเนี่ยเรามองภาพในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศของเรา
ใช่ ครับ
กับเขาเนี่ยให้มันทะลุนะแล้วก็มองข้ามไอ้ส่วนที่สิ่งที่ไม่ดีงามสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ก็มองข้ามไป
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วในอนาคตล่ะ
อ่านั่นน่ะสิครับอาจารย์โดยส่วนตัวผมมองว่าทางจีน
มันจะเป็นอย่าง ครับ ผมก็มองว่า
ฮะอาจารย์
ครับผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ยังต้องค้าขายกับเขาอยู่
ฮะฮะ
นะแล้วก็ส่วนของกองกำลังชนชาติพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ย ใครจะเป็นคนเก็บภาษีใครจะเป็นคน มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้นะครับ
อืม
เราก็อย่าไปมองนะเรามองกันที่ปลายทางดีกว่าว่า
ให้มัน ฮะ
วันนี้สมมุตินะครับสมมุติว่า ไม่ว่าจะเป็น KNU KNA หรือว่า KLNA นะใครก็ตามที่มาเก็บภาษีเก็บรายได้ตรงนั้นเราก็จ่าย
ฮะ
เราก็ต้องจ่ายอยู่ดีหรือแม้กระทั่งรัฐบาล
ครับ
เราก็ต้องจ่ายอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยขอให้การจ่ายนั้นเป็นการจ่ายที่ถูกกฎหมาย
ครับ อืม
เรายินดีที่จะทำทั้งนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ขอให้การค้าเนี่ยมันไปด้วยกันได้
ครับ
เรายินดีทั้งนั้นนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าวันนี้เราหนีเขาไม่พ้น
อืม ครับ
นะครับเราหนีเขาไม่พ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องอยู่กับเขาแล้วก็ผมทิ้งท้ายนิดเดียวเพราะว่าต้องขออนุญาตคุณวิชัยนิดหนึ่งพอดีวันนี้มี
ฮะ มีประชุม ครับ
ครับมีผู้มาเยือนจากประเทศจีนเนี่ย30 กว่าท่านมาที่สภาอุตสาหกรรม
อ๋อ ครับ
ผมต้องเป็นผู้ต้อนรับนะครับนำทีมต้อนรับเขานะครับตอนนี้เขามาถึงกันแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สภาอุตสาหกรรมครับ
ครับอาจารย์ ได้ครับ โอเค งั้น ครับอาจารย์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
เพราะว่าหมวกหนึ่งก็คือหมวกคณะอนุกรรมการ การพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจของอาเซียนนะครับเป็นประธานอยู่นะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องต้อนรับครับ
ครับ อ่า
ก็เอาง่ายๆก็คือว่า
ครับอาจารย์
ไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาเก็บนะฮะเป็นผู้เก็บภาษีถ้าขอให้มันถูกกฎหมายเราจ่ายทั้งนั้น
อืม อืม
นะ แล้วมันไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยเรายินดีหมดนะครับแล้วเรายังต้องทำธุรกิจกับเขา
ครับ อ่า
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ย ยังไงเสียเนี่ยไอ้ส่วนที่เขาจะเป็นใครหรือว่า ภาคส่วนไหนที่จะเป็นผู้เก็บก็ขอให้เขาไปคุยกันเอง
อ่า
นะเข้าไปเจรจากันเองซึ่งอย่างที่เห็นนั่นแหละครับตอนที่เกิดปัญหาเมื่อวันที่10
ฮะ
เมษายน
ครับ
จนกระทั่งเรื่อยมาจนถึง วันที่20 กว่าเนี่ยเราก็เห็นว่า1 อาทิตย์กว่าที่ผ่านไปเนี่ยมันก็ทะเลาะกันยิงกันถล่มกันนะทิ้งระเบิดกันพอเขาจะหยุดเขาก็หยุดกันง่ายๆนะ
อืม
พอหยุดปุ๊บเจรจากันจบทุกอย่างมันก็จบ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่30เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
พอสะพาน มิตรภาพแห่งที่2เปิดปุ๊บ รถลาที่เป็นรถบรรทุกสินค้าทั้งหมดเนี่ย
ข้ามไปมา
ก็หลั่งไหลเข้าไป นะ
อ๋อ
มันก็ไปทั่วตอนนี้ เรียกว่า 80% เนี่ยมันกลับคืนมาสู่ ภาคปกติแล้วนะฮะสัก 80% นะอีก
ครับ
20% แน่นอนนะคนที่ยังไม่มีความเชื่อมั่นหรือว่าคนที่ยังหวาดกลัวอยู่เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะก็อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะครับก็คงจะขออนุญาต
อืม อืม ได้ครับอาจารย์
นะครับวันนี้ ได้สัก
ประมาณนี้
แค่ <laughs>
<laughs> โอเคครับ
25%
ครับอาจารย์
นะครับก็
ครับ
นะครับก็25 นาทีเท่านั้นนะครับยังเหลือเวลาอีกนิดนึงก็ฝากคุณวิชัยต่อไปแล้วกัน
ฮะ ได้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ขอให้ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ